สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่สิบเนาะค่ะเนาะแม่เตยกะ มาหาเห็ดคือเก่านักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก มื้อนี้ก็หมานพี่น้อง มาพ้อเห็ดละเด้อพี่น้อง แยกกันไปกับพ่อเตยพี่น้อง มาพาลูกสาว มาเป็นมือกลองให้พี่น้องก็มาเห็นเห็ด ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่มาพ้อเห็ดแต่เช้าพี่น้อง เห็ดละโงกขาว โมหนึ่งพี่น้อง หาดอกงามงามพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง มาออนซ่อนนำแม่เตยพี่น้อง มื้อนี้มีผู้ถือกล่องให้แม่เตยม่วนขนาดได้เก็บเห็ดเองพี่น้อง งามงามเลยว่าแม่นกำปั้นพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ถือใจขนาดเพิ่นมาพ้อเห็ดละโงกพี่น้อง แพ็คคู่พี่น้อง งามงามสุดยอดเลยพี่น้องหมานคือเก่าพี่น้อง มาหมานแต่เช้า พ่อเตยเพิ่นไปฝากขายพี่น้อง เพิ่นขึ้นไปฝากขาย มันหมานพุ่นละพี่น้องพ้อกันอยู่ตลาดเฮ็ดคือเก่าละพี่น้อง อ้าวสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดกับแม่เตยเด้อมื้อนี้ เห็ดละโงกแดงๆพี่น้องหมานแต่เช้า มื้อนี้พ่อเตยเพิ่นแยกไปอีกฝากขายพี่น้องเลยมากับลูกสาวมื้อนี้ มากับลูกสาว แยกกันคนละทางพี่น้อง เบิ่งแหน่มีแต่ดอกงามๆมาหมานแต่เช้าเลยบาด เห็ดละโงกแดง ละโงกแดงดงพี่น้อง สีมันก็เลยแดงแห้งพี่น้องหมานหมานแต่เช้ามาพี่น้องมาหมานแล้วได้นี่หมานแต่เช้าๆเลยได้มื้อนี้บ่ทันแจ้งทันหงอยู่ มาพ้อเห็ดละโงกแดงดงได้บาดนี้พี่น้อง งามงามเลยพี่น้องสุบลูกอยู่ อ้าวพี่น้องไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ละโงกแดง มันคือเก่าโอ้ยมื้อนี้ได้เก็บเห็ดละโงก ได้จีบแล้วพี่น้องมีแห้งละบาดนี่ มีผู้มาจับกล่องให้พี่น้องมีแห้งแล้วได้เก็บละมื้อนี้ งามงามหมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า แม่เตยพ่อเตยป้าแตก หมานหมานพี่น้องหมาน โอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้องไข่เพิ่น พี่อีกพี่อีก โอ้ยงามแฮงพี่น้องงามงามแจงมาแม่พี่น้องมา แม่เตยผ้าม้านคือเก่าเด้อพี่น้อง มากับน้องติวกับม้านคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดละโงกแดงงามๆพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ไข่พี่น้องมาพอมาม้าน ตั้งแต่เช้าๆพี่น้อง ตาอ้นซ่อนพี่น้องพี่พี่พี่ละงามมากงามมาก จิ้มมวนขนาดพี่น้องเอ้ย หลายแต่บ่ได้เก็บมื้อนี้ได้เก็บแล้วเด้อบานนี่ เห็นเห็ดแน่เป็นสันๆคุ้มอารมณ์บ่ได้นะพี่น้อง <laughs> ย่านพี่น้องเพิ่นมาหยาดแน่ปาดขาขาหลุดซ้ำมันตัวนี้ พี่พี่อีกสองดอกลูกลูกเม็ด สองดอกตัวนี้ดอกเหี่ยวเหี่ยว ดอกนอก
มาก็ลูกบ่วันนี้
เออเพิ่นขึ้นฟ้าค่ายพ่อใหญ่ <laughs> เพิ่นอยากไปเบิ่งทางนั้นมื้อนี้เอาหมานหมานพี่น้อง ให้น้องติ้วเด้อบัดเป็นผู้เก็บบัด <laughs> เฮ็ดละโงกขาวสองดอกงามๆพี่น้อง เพิ่นอยากเก็บเปลี่ยนกันเก็บ <laughs> โอ้ยดอกงามแฮงพี่น้องเอ้ยงามแฮงหมานหมานพี่น้องหมาน เอามือใหม่เก็บเห็ดละโงก <laughs> มันสิเป็นจังไดล่ะพี่น้องบ่เคยเก็บอยากมานำแม่ ลองให้เพิ่นเก็บเบิ่ง <laughs> บ่เคยมาหาเนาะพี่น้องเพิ่นอยากมานำหมานคือกับพี่น้องเอ้ยงามแฮงพี่น้อง งามแฮงเห็ดละโงกแดงพี่น้อง หากเห็นสองดอกพี่น้องกำลังเยือน โอ้ยงามงามเลยพี่น้อง กำลังเห็นผลเห็นโพเพิ่นนี่ เอาพอไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยพี่น้อง เก็บไปสู่หมองสู่บอน ละโงกแดงละโงกเหลือง เจะเป็นดอกพี่น้องดอก ดอกใหญ่พะโลเอ้าเอ้ามือ <laughs> มือเก็บเห็ด <laughs> มือเก็บเห็ดก็จิ้มเห็ดละโงกบ่เป็นเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วก็ตาหน่อยๆเอามาเบิ่งเบิ่งอ้าวได้ไปเรื่อยแล้วล่ะหมานไปเรื่อยพี่น้องหมานหมานพี่น้องหมาน อ้าวจิ้มเขา <laughs> หน้าปาดหอตีนเด้อ <laughs> มือจิ้มเฮ็ดก็
นั่นมา
<laughs> จิ้มบ่เป็นเด้อพี่น้อง <laughs> มือจิ้มเฮ็ดก็ได้เอา เพิ่นอยากเก็บพี่น้องเห็นเห็นเฮ็ดแล้วอ่อนซ้อนบัด มือใหม่พี่น้องมือใหม่ <laughs> ว่าท่านเคยจีมเฮ็ดเก็บเฮ็ด
นี่ต้องนี่
เอาใส่กระตาที่ละลูกเออเอาใส่กระตา อ่าเต็มหันกะเกือบพอสองโลอยู่ดอกตาหน่อยๆนึงกัดหน่อยแหนนในอ้าวอีกดอกนึง จิ้มลง <laughs> มือจีมเฮ็ดกัด มือสมัครเล่น <laughs> มือสมัครเล่นมานไปเรื่อยๆมานพี่น้องมานมาน โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้องเฮ็ดละโงกขาว อย่าดึงดอกเฮ็ดเออจิ้มเขาในใต้ตีนมันนั่นเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย อยากหัวขวนนั่นผู้จิ้มเฮ็ดพี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> จิ้มเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง <laughs> หัวขวนผู้จิ้มกับบ้านนั่นได้พี่น้อง <laughs> บ่เคยเก็บเฮ็ดหาเฮ็ด <laughs> อ้าวมาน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 พี่น้องสองดอก มานไปเรื่อยพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆ
อืมรอบนี้ได้อยู่
เออ <laughs> ตัวนี้มันบ่เลิกเนาะ <laughs> ตัวนี้มันบ่เลิก เฮ็ดละโงกเหลือง อ่ามานมาน เฮ็ดซบนกพี่น้องเฮ็ดซบนกงามๆ นี่ละพี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดซบนก งามงาม ดอกงามงามตุ้มตูมพี่น้อง สองดอกสามดอก มันสิออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ก็ใหญ่ขนาดได้นี่ เฮ็ดซบนก
ดอกนะ
อืมงามงามพี่น้องใส่ละ
ย้อน พี่ ดอกน้อย
มือจิ้มจิ้มขนาด มานมานพี่น้องมาน ได้เก็บได้เล่มไปพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆ พอไปเรื่อยพี่น้อง เฮ็ดดอกก็ขนาดเลยเฮ็ดดอกก็ได้ อ้าวมาพอมาหมานอีกแล้วเด้อพี่น้อง น้องติ้วเพิ่นเป็นสันๆอยู่บ้านนี่ บ่เคยได้เก็บเห็ดพี่น้อง มาเห็นเห็ดหมู่ใหญ่เติบ ม่วนอ้า
เย้
<laughs> บ่ได้หอนขาจิ้มเลิกๆกันติลูกมันอยู่เลิก
ค่ะ
บ่ได้หอดขา โอ้ย อ้าวผู้จิ้ม <laughs> จิ้มเห็ดจนจำมีดพี่น้อง <laughs> โอ้ย อ้าวมือใหม่ มือใหม่เก็บเห็ดพี่น้อง จิ้มงัดขึ้นลูก เออจังสั่นละ <laughs> โอ้ย
มันแบบนี้
มือใหม่มือใหม่จีบงัดขึ้นเออจีบลงเออจังสันละ
อืม
<laughs> อยากเก็บเห็ดเพิ่นม่วนอยู่เพิ่นเห็นเห็ดอันหมู่ใหญ่เติบพี่น้องโอ้ยอยากให้พ่อหมู่เราเป็นสาวมึงเด้ ยันห้องกิกกิกคือบ่จัก <laughs> โอ้ยหมานหมาน มองได้เพิ่นก็ไปเลาะเบิดแล้วเนาะพี่น้อง
อืม
ซอกหาน้ำหมองไฟใหม่บาดนี่ อยู่น้ำโพนหมองบ่เคยเก็บเคยเห็นก็ออกพี่น้อง เพิ่นมาหลีออก
ดอกนึง
ไปอีก นั่น
อยู่กลาง
ดอกหนึ่งในกลางโพนอ่ะจิ้มงัดขึ้น <laughs> บ่เห็นแต่คอยเอาดอกออกมาเบิ่งเออแมนแมน ละโงกแดงงามงามพี่น้อง
อืม
งามงามหมู่หนึ่ง เกือบพอสิบดอกหมานหมานลูกหมาน จิ้ม <laughs> จิ้มก็มือบ้างดอกเฮ็ดไปเบิด <laughs> อ้า
อ่ะ มันค่ะ
โอ้ย มือจิ้มเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดข่อยมุนหมดละบาดนี้
อืมดอกนี้มัน
บ่ทันเคยอันนี้เฮ็ดบ่ทันฉลาดพี่น้อง บ่ทันหู จิ้มเฮ็ดอ้าวไปเรื่อยๆฝึกหัดไปเรื่อยๆพี่น้องสิเต็มตาหน่อยแล้วเด้อพี่น้องโอ้ย พี่น้องเอ้ยอยู่ในขางโพน คักแฮงพี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นเป็นสันๆอยู่ผู้เก็บนี่ มาเห็นเห็ดละโงกหลายพี่น้อง เห็ดละโงกกลุ่มเดียวเป็นสาว สมพรปากเพิ่นโอ้ยพ่อเป็นสาวใครอยู่เนาะแม่เพิ่นว่า เก็บคือสิม่วนเพิ่นว่าเว้าบ่ทันสุดความ ได้มาพ้อพี่น้อง เตือนพ่อใหญ่เพิ่นให้หมานคักอยากให้หลานเก็บคักเบิ่งแหน่พุ่น เว้าบ่ทันสุดความ เอาใส่ตาเลยลูกเก็บใส่ตา มันคน ออกเต็มโพนอยู่พี่น้องโพนน้อยๆ เพิ่นม่วนขนาดพุ่น โยงกะคักพ่อโยงใส่อีกเห็นอีกบ่
ไข่มัน
ไข่เพิ่นว่าโอ้ไข่บักใหญ่หนึ่ง
ลูกยักษ์ใหญ่เลย
ไข่ละโงกแดง อู้ย สิเต็มกระตาหน่อย
เต็มเรีย
<laughs> เต็มแล้วเต็มแล้ว มานมานพี่น้อง ดอกใหญ่แห้งเอาจิ้มลงเลิกๆ เออจังสันได้แม่เว้ยจิ้มงัดงัดขึ้น งามงามคือเก่าพี่น้อง มานคือเก่า มานมานพี่น้องโอ้ยกำลังปุลูปิลีเลยพี่น้อง หมานคือเก่าพี่น้องสี่สามสี่ดอกพี่น้อง เออ ไข่อยู่บ่พอบ้าน มาพอมันกำลังตุ้มตุ้มสุบลูบกำลังงามๆจังสี มีแห้งใจพี่น้อง ว่าแต่อย่าบ้านใส่เนาะพี่น้องมาหาเห็ด <laughs> กันบ้านใส่หลายนี่ขาอ่อนนี่พี่น้องเว้าน้ำเก็บเห็ดนี่ กันเห็นบ้านแน่ขาอ่อนหลุดเด้ มันคือเก่าพี่น้อง มันมันพี่น้องมัน มันคือเก่าพี่น้อง เคลียร์ออกเด้อลูกในไต่ตองมันเมียนนะเออ เอาไต่ใบตองนั่นแหละ พูดอยู่ในเงาใหม่เพิ่นก็เมียน เออ
ใช่ล่ะ
<laughs> มือเก็บเห็ดในขนาดเลย โอ้ยดอกงามๆพี่น้อง แต่ตาเจ้าสิขวมได้อีเมียเอ้ยพุ่นพูพูนในเงาใหม่เคลียร์ออกไปเบิ่ง พูนในเงาใหม่ พูดไปค้างพูนไปค้างพูน
ใช่ล่ะ
ลูกไปค้างพูนทางจะเป็นโต๊ะพูนลูก นี่ละในเงาใหม่หน่อยละเอ้ยไม่เลาะตีนเจ้านั่นล่ะ
นี่บ่
เออนั่นล่ะเออตัวนี้ก็เอาตัวนี้ก่อน เออ เออเนียนเออ เดี๋ยว ทางขุดก็มีโอ้โอ้น้ำน้ำพี่น้องน้ำ สองดอก สูบสูบ จิ้มเลิกๆมันอยู่เลิกเด้นี่ตัวนี้เออ งัดขึ้น <laughs> มือจีมเฮ็ดนี่ก็ขนาดพี่น้อง <laughs> บ่เคยจีมเอ้า
มือใหม่ธรรมดา
มือใหม่มือใหม่ <laughs> มือจีมเฮ็ดกับใหม่งามๆพี่น้องเต็มกระตาบ่เลาะละเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้พูนนะ <laughs> หมานหมาน หมานหมานพี่น้องบ้านหนึ่งกับตูมหนึ่งพี่น้องหมานไปเรื่อย ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง บ้านก็สุดยอดเลยพี่น้อง บ้านพอดีงามหมานไปเรื่อยพี่น้อง สองดอก <laughs> หมานหมานคือเก่าพี่น้อง พ่อคือเก่า ละโงกขาวละโงกแดงก็ออกไปเรื่อยๆละพี่น้องยังออกคือเก่าเฮ็ดผึ่งก็ได้โอ้เฮ็ดละโงกเฮ็ดผึ่งก็ออกพี่น้อง มานี่อีกดอกนึง เฮ็ดสูบรูปอยู่ เฮ็ดเฮาก็นั่งถาเฮาคือเก่าล่ะ หมู่เพิ่นย่างกายหลายแล้วเนาะ เพิ่นบ่เห็น เฮ็ดไผเฮ็ดมันพี่น้อง พี่น้องก็หาแซวๆอยู่งามๆหมานหมานพี่น้องหมานคือเก่า
แค่นี้สวย
พูดพูดอีกสองสามดอกไป โอ้ย เฮ็ดบูรูอยู่พี่น้องพี่น้องเพิ่นย่างกาย บูลูบีลีอยู่ พี่น้องเพิ่นจงไว้ให้ย่างผ่านหลายกลุ่มนะพี่น้อง นั่นดอกหนึง ฝนลิ่นฝนอันนี้ปกแปกปกแปกหน้ากล่องก็บ่แจ่มปานใดเด้อพี่น้อง หน้ากล่องก็บ่แจ่มปานใดหมานหมานหมานพี่น้องเฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่โพนพี่น้องเฮ็ดไข่โพนงามงามเลย สองดอกสองดอกพี่น้อง เอ้ยดอกงามงามบานกำลังงามหมานหมานพี่ดอกหน่อยมันลูก พี่พี่พี่ นี่นี่ดอกหน่อยมันเอา เพิ่นสิเอาก่อน เออ ดอกเห็นก็ต้องเอาไว้ก่อนพี่น้องหลาย ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สรุปคลิปเนาะค่ะเนาะ แม่เตยกับน้องติว พ่อเตยยัง อยู่ฝากขายอยู่พี่น้องเพิ่นขึ้นไปเทิงยังบ่ทันพอกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สรุปคลิปแม่เตยกับน้องติวมื้อนี้ก็ ม่วนเฮ็ดดอกเฮ็ด ผึ่ง กะเต็มตาพี่น้องตัวนี้ เฮ็ดดอกเฮ็ดผึ่งก็ได้เต็มตาเนาะพี่น้องส่วนเฮ็ดละโงกก็เต็มตาหน่อยก็คือสิประมาณสองโลละพี่น้อง อยู่ในตาใหญ่ก็มีเพราะมันเหลือจากตาหน่อยเนาะ ก็สิประมาณสิสองโลนี่แหละพี่น้อง สำหรับแม่เตย ก็หมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้หมานคือเก่าเฮ็ดผึ่งร่วมนี่ก็ออกไปสู่ ยางละเด้อพี่น้องออกไปสู่เฮ็ดละพี่น้องผึ่งเฮ็ดผึ่ง ก็ได้เก็บไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ค่ะมื้อนี้ก็ เห็นพ่อเตยจังสิลงคลิปให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ อยู่ตลาดเฮ็ดเพิ่นได้เฮ็ดหยังหมานเฮ็ดหยังแหน่ก็จังสิลงอีกคือมื้อวานรอบสองก็บ่ได้ลงพี่น้อง เพิ่นก็ได้เฮ็ดละโงกหลายมื้อวานขึ้นฟากค่าย เพิ่นก็ได้หลายเติบรอบสองบ่ได้ลงให้เบิ่ง เกือบ สามโลอยู่ดอกพี่น้องเมื่อวานนี่มีแต่ละโงกงามๆขึ้นรอบสองก็ได้เพิ่นก็หมานของเพิ่นพ่อเตยคันเห็น พ่อเพิ่นอยู่ตลาดเฮ็ดเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอสวัสดีค่ะเอาพี่น้องพี่น้องเหมือน
หมานหมานแล้ว
มาพ่อพ่อเตยพี่น้อง
มาพอพอเตยเตะสิเต็มตาและล่ะพี่น้องพี่
ขึ้นผ้าขึ้นมาฝากขายมาเบิ่งเฮ็ดบดดินเนาะค่ะเนาะ กะมานคือเก่าพี่น้อง มาพ่อมามานคือเก่าพี่น้อง
เต็มลำอีกแล้วละพูดเขาเอ้ยพูดทั้ง
โอ้
เต็มลำเลยพี่น้องพูด คือเขาเก้าล่ะพ่อเตยแม่เตย
เขาป่าเฮ็ดบดดิน
งามแห้งพี่น้อง
อืมแม่นเมิดอโลดพี่น้อง
คัก
มื้อเช้าเพิ่นก็ได้เฮ็ดละโงกพี่น้องมือแยกกัน ก็ได้เฮ็ดละโงกอยู่เนาะ
โอ้พี่น้อง งามแห้งพี่น้อง
โอ้โหดอกบุลูอยู่
บุลูบี้ลี่อยู่พี่
โอ้
งามพี่น้องงามเบ็ดบดดิน
ก็เขา ปลาเฮ็ดบดดิน พูดสองดอก เก็บมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่มันไกล
โอ้งามแห้งพี่น้อง
โอ้งามงามพี่น้อง
พี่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 
พูดแม่นเมิดอโลดพี่น้องเออ น้ำก็พอน้ำ
โอ้พี่น้องงามแห้งพี่น้องงามแห้ง
โอ้ ออกคักขนาดเด้อพี่น้องเฮ็ดบดดิน
แต่พี่เห็นแต่พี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 ่พระ
พี่ บางทีก็สองดอกสามดอก แม่นเมิดอโลดพี่น้องเลย ที่มันเฮ็ดบดดินเกิด
มาพ่อกันกับหมานคือเก่าล่ะกับเมียนี่พี่น้อง
มื้อเช้าแม่เตยก็ไปกับลูกสาว พอเตยก็มาผู้เดียวก็มาเฮ็ดละโงกสองสามโล เพิ่นผัดขายก่อนรถบ่ได้ลงคลิปคุณอยู่ในเงาใหม่เพิ่น สองดอกสามดอกนี่นี่นี่ เออ
คักอโลดพี่น้องครับคักอโลดคือเก่าหั่นล่ะ
งามงาม
แม่เตยพ่อเตยป้าแตกก็คือเก่า
รอบที่สองพี่น้อง รอบที่สองบดเฮ็ดบดดินล้วนๆ ขูดสองสามดอกอยู่ทั้งในในไตใหม่นะทั้งนาเจ้านะ สามสี่ดอกงามงามพุ่น
งามๆเลยพี่น้องเอ้ย
งามงามเลยพี่น้องพุ่นดอกเฮ็ด
โทษพี่น้องงามแห้ง เฮ็ดต่ออ้ออยู่พี่น้องเบิ้งสิโลกไข่เบิ้งคักๆงามๆ
เอามา เอาดอกมาให้เพิ่นเบิ่งก่อน
โทษพี่น้องงามแห้ง
พุ่น
เฮ็ดต่ออ้อคือกันล่ะครับพ่อเตยเนาะ
พูดแม่นเมิดอยู่ทางใน
โทษ
พี่น้องเอ้ย
อยู่ไหน
คือมันเฮ็ดบดดินพี่น้องเฮ็ดบดดินเกิดคักพี่นี่
ไฟบ่ใหม่เด้อพี่น้องเชื่อไหนไฟบ่ใหม่เกิดดีแห้งพี่น้อง
ดอกน้อยๆดอกน้อยๆขาใหญ่
โอ้ยเบิ่งขา เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งขา
แม่นเมิดอโลด ขาใหญ่ๆพี่น้องมานๆคือเก่าพี่น้องรอบสองก็ได้เต็มตาคือเก่าแหละพี่น้องมื้อนี้
เออ
เก็บไปเรื่อยมานไปเรื่อย
คักเด้อพี่น้องเอ้ยมาพอของแล้วพี่น้องเอ้ยบัด
มาคักๆเลยพี่น้อง เฮ้ย แม่เตยมามวนเด้อเด้อบานนี่คือหอดลูกสาวได้ให้ลูกสาวเมื่อก่อนบานนี่
เออคักคักพี่น้องคัก
เฮ้ย นี่แต่ดอกใหญ่ๆยักษ์ๆเลยพี่น้อง เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
จังแห้งจังจังพี่น้องจังเลยแหละ
เฮ้ย
นี่จังจังเลยพี่น้อง
เฮ้ยเหงาพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นก็มาหลายพี่น้องเอ้ยเอิ่นกันทะเนือนเพื่อนโพด้
เฮ ยสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งแน่ดอก เป็นดอกใหญ่ดอกงาม
คักคักคักพี่น้อง
เอ้ย
แม่เตย
พี่น้องก็มาหลาย พอเตยแม่เตย
แม่เตยพ่อเตยป้าแตกเอาอีกแล้วล่ะ จังอีกแล้วล่ะ
รอบที่สอง เฮ้ยงามงามงามพี่น้องรอบที่สอง หมานหมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า แม่เตยหมานคือเก่าพี่น้องเฮ็ดบดดินงามงามพี่น้องงามงาม โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง สิเป็นเห็ดพี่น้องแม่นหมดอโลด อุ้ยงาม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 พี่น้องงาม
อืมครับคือคักสบาย
รอบที่สองพี่น้องรอบที่สอง มีแต่เห็ดบดดินล้วนๆพี่น้อง
หมาคือเก่า
หมานคือเก่าพี่น้องมีแต่เห็ดบดดินล้วนๆขึ้นมาประมาณ เกือบ สี่โมงห้าโมงนี่ละเนาะเกือบห้าโมง ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าพี่น้องหมานคือเก่าพี่น้องรอบที่สองของมื้อนี้ รอบที่สองหมานคือเก่าพี่น้องหมานคือเก่า สวัสดีค่ะ